อุตุฉบับที่ 3 ประกาศมาแน่ อีก 2 วันถึงอีสานปภ.เตือน 62 จังหวัด ปะทะเวียดนาม ลาว อีสานฝั่งตะวันออกถึงก่อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามกลุ่มฝนที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่โดยเฉพาะไทยตอนบน ซึ่งวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นไงกันบ้าง หลายคนที่รอฝนเมื่อวานนี้ ได้รับฝนสมหวังกันบ้างไหมครับ ฝนเพิ่มขึ้นในวันแรก 9 เมษายน 2568 จากลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ โดยเฉพาะที่ตกเยอะที่สุดนะครับ เมื่อวานนี้เห็นจะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ พื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองตลอดทั้งวันทั้งคืนบางพื้นที่นะครับ แอดมินได้ยินข่าวที่ได้ของแฟนคลับ FC รายงานเข้ามา ฝนตกทั้งวันทั้งคืนก็มีนะครับ บางพื้นที่ตกแรง บางพื้นที่ตกปานกลาง และบางพื้นที่ตกนิดหน่อยนะครับ บางพื้นที่มีแค่ลมกระโชกแรง และฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมศรีสะเกษ ฟ้านะครับมาก่อนฟ้าร้องอ้อมไปอ้อมมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะครับ ร้องอ้อมไปอ้อมมานึกว่าจะไม่ตกนะครับ ตอนแรกก็เป็นฝนรินปรอยๆ และก็มีฝนรินสลับกับลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ลมแรงต่อเนื่องเลยนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงติดนะครับ แต่ไม่มีฝน ฝนมีแค่เล็กน้อยปอกๆแป๊กๆ ฝนรินไปปรอยเข้ามานะครับตอนแรกฟ้าร้องแบบน่ากลัวมาก แต่หลังๆนะครับ ฟ้าเริ่มหยุดร้องไปแล้วนะครับ จู่ๆก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมาต่อหน้าต่อตาแอดมินเลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา และหลังจากนั้นนะครับ เวลาประมาณ 22 นาฬิกาเมื่อคืนนี้ บ้านของแอดมินก็เริ่มมีด้านของพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ ก่อนที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาฟ้าผ่านะครับ รวมถึงลมกระโชกแรงและฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ตามคลิปที่แอดมินได้ลงเอาไว้ให้ดูกันนะครับ แต่ในด้านของฝนที่ไม่ตกมานานนะครับ แทบจะนับว่าเป็นฝนแรกแห่งปีนะครับ เพราะ 3 วันนี้ก็มีฝนตกลงมาแต่ก็ไม่หนักนะครับ พอคลายความแห้งแล้งลงไปได้บ้าง พอชุ่มชื้นนะครับ ตกทุกวันเลย ตั้งแต่วันที่ 7 วันที่ 8 และเมื่อวานนี้วันที่ 9 นะครับ ก็เป็น 3 วันติดที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแต่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ฝนนิดๆปรอยๆ มีหนักเข้ามาบ้างนะครับ ในช่วงเย็น 22 นาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็มีหนักเข้ามานะครับ ประมาณ 30 นาที แต่ก็ไม่พอมีน้ำขังในด้านของพื้นที่ทำการเกษตรกรรมนะครับ เพราะเป็นฝนแรกแห่งปี 2568 ถ้าตกลงมาอีกก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีน้ำในทุ่งนาแล้วนะครับเพราะในด้านของฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและนานประมาณ30นาทีเมื่อคืนนี้ก็สร้างความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปได้มากอยู่พอสมควรนะครับพื้นที่ไหนที่มีฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนได้รับผลกระทบกันบ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวเข้ามานะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นปัจจัยจากลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา ซึ่งในช่วงนี้ยังไม่มีแนวปะทะอากาศนะครับฝนก็เข้ามาได้เป็นบางส่วนบางพื้นที่และในช่วง 12-14 เมษายนก็จะมีแนวปะทะอากาศจากมวลอากาศเย็นแผ่ซึมลงมาอีกปัจจัยนะครับก็จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามานะครับจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมจากเวียดนามนะครับรวมถึงสปป.ลาวก่อนที่จะถึงไทยในช่วงเย็นนะครับของวันที่ 12 เมษายนหลังจากนั้นจะปะทะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนตอนกลางตอนล่างนะครับไล่ลงมาซึ่งภาคอีสานทั้งภาคเลยนะครับจะได้รับผลกระทบจากแนวปะทะอากาศพายุฤดูร้อนเข้ามาหลังจากภาคอีสานแล้วก็จะมาปะทะบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือรวมถึงฝั่งตะวันออกของภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกนะครับหลังจากนั้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองในช่วง 12-13 เมษายนนะครับคาดว่าจะเป็นช่วงที่พีคสุดและ 14 เมษายนฝนจากแนวปะทะอากาศก็จะเป็นวันที่เก็บตกนะครับหลังจากนั้น 15-16 เมษายนก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนเข้ามาบางพื้นที่ส่วน 17 เมษายนจนถึง 24 เมษายนปริมาณและการกระจายตัวของฝนจากพายุฤดูร้อนจะลดลงในทุกภาคนะครับ ดังนั้นนะครับในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน 62 จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามานะครับโดยแจ้งเตือนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดคือบริเวณพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองและสิงห์บุรีเรียกกันได้เลยนะครับว่าทุกจังหวัดของประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ อีก 2 จังหวัดนะครับ คือเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ก็จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงได้ออกหนังสือประกาศแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนออกมานะครับ ว่าให้เตรียมตัวรับมือเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด รวมถึงนะครับ ประเมินสถานการณ์หากคาดว่าจะเกิดสถานการณ์ และสถานการณ์ขยายเป็นวงกว้างนะครับ มาให้มอบหมายบุคลากร ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต ERT นะครับ พร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัย พร้อมปฏิบัติการ รวมถึงกรณีทรัพยากรสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดที่รับผิดชอบไม่เพียงพอนะครับ ก็ต้องประสานในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตที่ใกล้เคียง และติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน กระทบ 12-14 เมษายน 68 นะคะเป็นฉบับที่ 2 12-14 เมษายน 68 จะมีพายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าบางพื้นที่ จากมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากจีน ที่จะแผ่ปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้นะครับทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมในช่วงนี้ 10-11 เมษายนนะครับดังนั้นจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ 12 เมษายน ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12 เมษายน บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว 13 เมษายน ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และตาก ส่วนภาคกลาง 13 เมษายน บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 14 เมษายน 2568 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนและตาก ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม และกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เพิ่มความระวังในการจัดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ส่วนเกษตรกรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในวันนี้ 10 เมษายน 2568 เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน แพร่ สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เลย สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 10-11 เมษายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 37-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 36-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก และปราจีนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา สูงสุด 33-37 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 30-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 32-35 องศา ลมใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา สูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ